สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube วันนี้มี Power Amp Honix นะครับเป็นรุ่น UI 2400 วัตต์นะครับตัวนี้สภาพเครื่องก็อยู่ประมาณ 80% นะครับนะสภาพ ตัวเครื่องนะครับเป็นหม้อแปลง C core ขนาดใหญ่นะครับผมนะเป็นคลาส AB นะครับผมนะราคาอยู่ที่ 6,500 บาทรวมส่งแบบโอนเงินนะครับ 6,500 บาทรวมส่งแบบโอนเงินนะครับปลายทางบวกเพิ่ม350 บาทนะครับปลายทางบวกเพิ่ม350 บาทแบบโอนเงิน 6,500 นะครับ 6,500 บาท นะก่อนอื่นเราไปพูดนะครับแล้วก็มาดูขนาดเครื่องกันก่อนนะครับเครื่องสูง5นิ้วกว่านะ5นิ้ว2หุนนะครับ ตัวเครื่องนะครับลึกนะครับ ตัวเครื่องลึกอยู่ที่19นิ้วไม่รวมหูนะครับนะน้ำหนักตัวเครื่องอยู่ที่32กิโลกรัมนะครับเป็นคลาส AB หม้อแปลงใหญ่นะครับผมนะ ไฟเลี้ยงวงจรนะครับ ซึ่งบิดเป็น DC แล้วอยู่ที่115โวลต์นะครับ115โวลต์เลี้ยงวงจรนะครับ TR เดิมนะครับทุกตัวนะครับจากโรงงานนะครับพัดลมเดิมเป็นพัดลมไฟฟ้านะครับ ข้างหลังนะครับเป็นดูดออกนะครับไม่ต้องห่วงเรื่องระบายความร้อนนะครับตัวนี้จะเป็นพัดลมไฟฟ้า ซึ่งเป็นยี่ห้อเกรดดีมากนะครับตัวนี้นะครับสาวลมได้เร็วแล้วมันจะไม่เหมือนพัดลมที่เป็น DC นะครับนี่นะครับผมนะตัวหนึ่งก็ถ้าเป็นของแท้ก็ราวๆ300-400 บาทเลยนะพัดลมนะครับผมนะเอาไปขับเบส18 นิ้วได้นะครับไม่ว่าจะเป็นโครงหล่อนะครับข้างละ2ดอก3ดอกอยู่ที่กำลังวัตต์นะครับถ้าเป็นดอก 1,200 วัตต์อย่างทำก็ขับได้ข้างละ2ข้างละ3ดอกนะครับผมนะอย่างพวก PR ตัวเริ่มต้นอย่างนี้ก็สามารถนำไปขับได้นะครับนะใครมีดอกนะครับหรือ Challenger อย่างนี้ก็ข้างละ2ดอกได้สบายนะครับนะ ตัวเครื่องก็ถือว่าใช้งานปกติเลยนะครับนะเป็นแอมไทยนะครับนะเป็นแอมไทยนะครับตัวนี้นะครับนะใช้งานปกตินะครับด้านหลังเป็น Speakon นะครับเสียบ Speakon ได้ XLR ได้ jack phone ได้นะครับผมนะ นะครับ ก็ใช้งานได้เลยดีทีเดียวนะครับสำหรับใครจะไปขับเสียงกลางก็สามารถนำไปขับได้นะครับข้างละ4ดอกได้นะครับหรือขับเบสนะครับข้างละ2ข้างละ3ดอกได้นะครับผมนะตัวนี้นะราคาแค่ 6,500 บาทแค่นั้นเองนะครับใช้งานได้ปกตินะครับผมนะหม้อเดิมอะไรเดิมทุกอย่างนะครับเครื่องนี้รับประกันเครื่องเดิมนะครับเปิดปิดเครื่องไม่ดังตุ๊บตับเดี๋ยวไปทดสอบเสียงกันนะครับผมนะถ้าใครสนใจก็สามารถ add ไลน์มาสอบถามกันได้นะครับผมนะแนะนำอยากให้เป็นโอนเงินซะมากกว่าเพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องบวกเพิ่มนะครับผมนะได้รับของแน่นอนนะครับผมนะเดี๋ยวไป test เสียงกันครับผม ข้างหนึงขับ15 นิ้วนะครับกลางแหลมข้างหนึงขับ18 นิ้วนะครับก็ต่อโดยตรงโดยที่ไม่ได้ผ่านคอร์สนะครับ เร่งติดมือดีมากครับ เร่งติดมือดีมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลางแหลมนะครับ หรือว่าเบสนะครับ เครื่องใหญ่นะครับผมนะกำลังวัตต์เต็มนะครับกับงบ 6,500 บาท ลูกค้าซื้อไปไม่ต้องไปลุ้นว่าขับเบสออกไม่ออกนะครับผมนะขับได้แน่นอน 18 นิ้วโครงหล่อได้แน่นๆแน่นอนนะครับตัวนี้นะครับผมนะแค่ราคา 6,500 บาท รวมส่งถึงหน้าบ้านเลยนะครับผมนะ สนใจก็แอดไลน์หรือโทรมาสอบถามกันได้ก่อนนะครับ